ครับ
สวัสดีครับ
เข้ากองซีรีส์เรื่อง
Knock Out
Out
หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
อันนั้นนั่นตัวทีว่าใครเป็นใครรับบทเป็นอะไร
ครับ สวัสดีครับกันเนอร์นัสกันชัยโรจน์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นทันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไนซ์นะครับ บริพัตรจำสัตย์ในเรื่องรับบทเป็นคีนครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธธนกิจครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับพิเศษพักใจดีครับรับบทเป็นไม้ครับ
สวัสดีค่ะ แพรลวิภาศรีสงวนรับบทเป็นบุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ โจ้ค่ะพลอยยุคนโรจนกตัญญูรับบทเป็นกล้าวค่ะ
ฉากนี้เป็นอะไรครับผม
ฉากวันนี้เป็นการต่อยมวยครับผมระหว่างทันกับไต้ฝุ่นครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สำคัญในเรื่องเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เป็นไงเอาแบบว่าเออกับการเป็นไงบ้างมันต้องมาถึงซีนนี้มันต้องเตรียมตัวแค่ไหน
ซีนนี้ต้องเตรียมตัวแค่ไหนผมบอกเลยว่าเตรียมจริง ๆ มันเตรียมตัวทุกซีนครับพี่ เพราะว่ามีแบบว่าต่อยแบบโอ้โห3-4 ครั้ง แล้วก็เจ็บทุกครั้ง <laughs> แต่ว่าเจ็บไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์สำคัญอีกหนึ่งแมตช์ครับที่ตัวละครมันจะมีความแบบว่าพลิกผันอะไรบางอย่างนะยังไงก็ต้องรอติดตามเนาะ
พูดถึงเรื่องเจ็บตัวกันว่ามันเจ็บตัวอยู่แล้วแหละพี่แบบบางทีมันมีผิดคิวมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวแดงกลับบ้านเป็นแผลบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นฉากแอคชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แมตช์เนี้ยบอกว่าเป็นแมตช์สำคัญ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นแมตช์สุดท้ายที่การต่อยกับพี่เอิร์ธในเรื่องด้วยนะครับเป็นคิวท้ายๆละครับผม
จริงๆ คือเขาให้เล่นเสมือนจริงหรือเล่นจริงหรือว่าเล่นเอาท่าสวย
จริงๆอ่ะเล่นเสมือนจริงเลยพี่ คือถ้าสวยอะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเหมือนแบบพี่ตีอ่ะเขาต้องการแบบให้ feel แบบ real ๆอะครับ
ใช่
ก็เลยแบบว่าจะออกหมัดกันจริงมันก็เลยอาจจะมีพลาดกันบ้างหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากคือเตะจริง
ก็เตะจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เตะแบบเพิ่มน้ำหนักแรงขนาดนั้นก็อาจจะแบบ
ก็ให้มันแค่แตะๆโดนๆไป
ใช่แต่ๆกันโดน
จริงๆมันมีหลาย take ไม่มีการแบบว่า
ครับ
เอาจริงเลย
เอาจริง ๆ เลยเหรอ
พลาดอย่างเงี้ยเออ
ไม่
มีนะ
มี
มันเคยพลาดมันเคยพลาดพี่
อ๋อ
มันเคยพลาด
เคย
แบบเหมือนตอนนั้นผมเผลอต่อยหน้าพี่ไปรอบนึงอ่ะ
ใช่
แต่
เออใช่ใช่มี
นั้นเมื่อกี้มันเป็นยังไง
ก็มึนๆดี <laughs> แต่ว่าเราก็แบบแสดงต่อเนาะ
ใช่
แต่ว่าคือมันไม่ได้ต่อยแบบว่าน้ำหนักมันโดนขนาดนั้นก็แบบแค่เฉียวๆบ้างอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นมุมกล้องนะครับทำให้มันดูสมจริงครับ
ก่อนหน้านี้มีไปซ้อมมาก่อนมาก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ย
ครับจริงๆเรามีซ้อมกันทุกคิวครับก่อนที่เราจะมาขึ้นชกจริงครับผม
เป็นยังไงบ้างมันเหนื่อยนะตอนซ้อมมันแบบมันต้องเอาแค่ไหนพี่ตีอยากได้แบบไหนเพราะเขาชอบเล่นจริง
จริงๆอ่ะตอนซ้อมอ่ะก็เหนื่อยแต่ตอนถ่ายเหนื่อยกว่า
ใช่
เพราะว่าบางครั้งก็มีเพิ่มมุมกล้องบ้างเพิ่มซีนเพิ่มคิวบ้างเนาะมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเออว่ะคือท้าทายความสามารถเนาะ
เหมือนที่เรารู้กันว่า
<laughs>
เวลาที่ถ่ายซีรีส์อ่ะมันก็จะมีรับกว้างรับแคบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องเล่นกันหลายรอบใช่ไหมครับ
หลายรอบ
แต่ว่าเวลาเราซ้อม
คือการเติมแผล
ใช่
แต่ละซีนเติมลบเติมลบอะไร
แล้วมันก็ย้อนกลับไปแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
งงๆอะเนาะ
อันนี้เล่าให้ฟังหรือว่าความในใจ
อันนี้ระบายระบาย
ระบาย
จะบอกว่านี่คือฉากใหญ่ด้วยฉากใหญ่มันคือเป็นยังไงบ้างเอาคร่าวๆที่ไปที่มาทำไมถึงต้องมีฉากนี้
จริงๆทุกฉากอ่ะมันมีความสำคัญกับซีรีส์หมดเลยครับก็คือ เหมือนกับเรื่องเนี้ย Knock Out ใช่ไหมครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมวยดังนั้นเนี่ยนักแสดงทุกตัวเนี่ยมันจะมีการเดินทางครับซึ่งการเดินทางของตัวนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมันก็จะผ่านสังเวียนมวยเนี่ยแหละครับซึ่งการขึ้นต่อยแต่ละครั้งเนี่ยความรู้สึกของ
เดิมพัน
นักต่อยแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
มันไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องติดตามดูว่าเนี่ยตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายเนี่ยครับการดำเนินเรื่องของตัวซีรีส์แล้วก็ความรู้สึกของนักแสดงเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะอย่างนั้นลูกเจ้าของค่ายมาคุมเองข้างเวทีเป็นไงบ้าง
เจ้าของค่าย
ที่จริงผมเป็นโปรโมเตอร์ครับใช่ก็ครั้งนี้ก็เป็นการเชียร์ปกติก็เชียร์ข้างสนามอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นแบบแมตช์ใหญ่ๆเลยแล้วก็เชียร์บางครั้งเชียร์จนเสียงแหบอย่างที่เห็น <laughs> ต้องเชียร์จริงเพราะว่าแบบบางครั้ง
เชียร์จริงเหรอ ไม่ได้เชียร์การแสดง
ไม่เชียร์การแสดงครับเพราะว่า
โอ้แล้วเขาลงทุนมากเลยนะ
พี่เขาให้ลุกขึ้นมาแบบ
ใช่เราต้องส่งเสียงไปให้ถึงเขาเขาจะได้แบบมีกำลังใจในการต่อยอะไรเงี้ย
เหมือนเชียร์จริง
แสดงว่าเมื่อเช้าเสียงใสตอนนี้คือเสียงไม่มีแล้ว
ใช่
ก็ด้วยครับ <laughs> ใช่ครับ
อยากให้แต่ละคนพูดถึงว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างหลังจากได้ถ่ายทำจะ on air เดือนหน้าแล้ว
อืม
อ่ะเริ่มจากเราก่อน
ๆอุ้ย
ครับเอาพี่โจก่อนเลยครับ
อ้าว หนูดูหนูเป็นอยู่ข้างสนามอยู่เมื่อกี้ที่เขาต่อยกันคือหนูอะสอง
อ่ะขยับเลยลูก อยากขึ้นไปเอง
ขาไม่ไม่ไม่โอ้ แค่ดูก็พอแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็คือดูกล้ามผู้ชายฉ่ำ
อุ้ย
แล้วก็
เออ
4D เหรอ
ดู
พอดี
อุ้ย
มันแบบมันใกล้มากแล้วก็ดูแบบหลัง คืองงมากเพราะว่าสองคนนี้ต่อยกันแต่หลังกันเนอร์
เออเป็นรอยใช่
แดงอยู่คนเดียว
ใช
ไงเป็นรอย่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็เลยถามว่าเป็นอะไรแบบผิวแพ้ง่ายหรือเปล่า
เปล่าคือจริงๆเอาหลังไปชนกับไอ้นี่ไง
ไม่เขาบอกว่
ใช่ เชือกข้างหลัง
เชื่อเชื่อ
าเขาเป็นแบบผิวคุณหนู
เอาผิวลูกคุณเหรอ
ผิวลูกคุณ
ผิวลูกคุณแพ้ง่าย
ว่าเอิร์ธเหรอ
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ
อะไรอ่ะ
เอิร์ธไม่แดงเลย
เอาเกี่ยวอะไรผมอ่ะ
ไม่หลังเอิร์ธไม่แดงเลย
เพราะผมไปแดงคิ้วอื่นแล้วไง
อ๋อ
ตรงนี้ไงผมไปแดงคิ้วอื่นแล้ว
โอเคได้เหมือนกันได้เหมือน
เออใช่
ใช่ไปแดง
กัน
ใช่
เหมือนกันแดงเหมือนกัน
อัตราเธอ
อ๋อ ถ่ายมาเราถ่ายมาหลาย location มากเรารู้สึกว่าส่วนตัวแพรมองว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยครบรสมากเรามีผจญภัยหูมากมายแล้วพวกเรานักแสดงทุกคนทำเต็มที่มากเราโอ้ย่อยากให้ผลงานมันออกมาดูดีแล้วก็ตื่นเต้นแล้วค่ะอยากเห็น
อืม ครบ ใช ครับ
มีคนป่วยแล้วนะเพราะว่า location แบบนั้นไม่ค่อย
เออมีคนป่วยแล้ว วันนี้เงียบ
ป่วย
สะอาด
เลยคุณวิ
คนป่วย
คุณวีคุณวี
เป็นไงบ้างเรา
รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ fight ที่สมจริงมากครับ แล้วก็ไปอยู่หน้า location เจอฝุ่นเจออะไรก็สู้กันทุกคนครับ ไม่มีใครร้องโอด่โอยเลยครับทุกคนลุยกันปิดกองทุกคนเลยครับ
ใช ใช่ ครับ
จะได้ดูวันที่เท่าไหร่นะพฤษภา
16 พฤษภาคมนี้ครับ
16 พฤษภานี้ครับ
อยากให้ฝากว่าเป็นยังไงบ้างมันจะได้สมคำล่ำลือไหมเพราะว่า trailer มันก็ดูแบบว่า
อืม
อืม
น้ำมันมวยเลย
ครับ
อืม
อืม
เออ
ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยมีส่วนสำคัญในการดำเนินเรื่องทุกคนเลย
ครับ อืม ใช่ทุกคนจริงๆครับ
นะครับผม ก็แม้แต่แบบว่าตัวละครเล็กๆบางตัวเนี่ยที่บางคนอาจจะเห็นว่าโอเคแบบอาจจะโผล่ในตัวซีรีส์เนี่ยน้อยแต่ว่าก็มีส่วนสำคัญในการพลิกเกมของซีรีส์เหมือนกัน
ใช่ใช่
ประมาณนั้นครับ
นุ้ยขนลุก
คนลุก
<laughs> บอกเลยว่าแบบไม่มีใครสามารถเดาซีรีส์เรื่องนี้ได้ว่าแบบมันจะไปในทางไหนอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ซับซ้อน
สุดๆครับสุด
ครับ EP 1ก็คือล็อกกรเอาไว้อะไปดูกันว่าเราจะไขกุญแจเมื่อไหร่
ๆเออ
อ่า
ไปอ่านมาจากไหนเยอะแยะวะ
<laughs>
คำเมทำทรงทำสร้อยเออ
ได้ดูที่ไหนยังไงฝากติดตาม 16 ดูตรงไหนช่องทางไหนบ้าง
ครับเนื่องจากว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเป็น VTV Original นะครับผมก็สามารถดูได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
VTV แล้วก็ เว็บไซต์ VTV ครับ
ใช่ครับ
จบแล้วเหรอ จบแล้ว
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ 16 พฤษภาคมนี้นะครับได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับ
ครับ
ชื่อเรื่องว่า
ขอบคุณครับ
ชื่อเรื่องว่า
ย้ำอีกทีนึง
มีท่าป่ะมีท่า
อ่ะ
อ่า
ป่ะท่ามีท่าด้วย
มัน
ไม่ใช่
หัวใจอ่ะมันน็อกล็อกหัวใจ
อันนี้คิดสดๆเลยปะ
โอเค 16 พฤษภานี้ได้ดูกันแน่นอนครับ
ครับ
กับเรื่อง
แล้วเดี๋ยวมีที่ teaser วันที่25เมษายนป่ะ
อ่าใช่
อ๋อเราจะได้ดู teaser กันก่อน
เราจะมี teaser ออกก่อนนะครับวันที่25เมษายน
ใช่ครับ
อืมโอเค
ใช่รอดูพร้อมกันครับ
ผมบอกเลยว่าจัดเต็มครับ
อ่ะอีกรอบไหม
ได้
อ่ารอรอ
ครับผม เอา1 2 3 16 พฤษภาคมนี้นะครับได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับกับ
ครับ
นัดเอามาน็อกล็อกหัวใจครับ
KnockOut หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ผิดตั้งแต่พยางค์แรก หมัดและ
พร้อมเพรียงกันมาก
หมัดยังไง
ร้อนแรงร้อนแรง
ครับ
รู้สึกเซ็กซี่ไงไม่รู้ เซ็กซี่
เซ็กซี่ใส่ผ้าคลุม
วิ
อย่าเปิดนะ
ดูกล้องนะครับ
เสื้อคนนั้น
มี5 1 2 3